ลองตอบเล่นๆดูซิ นะว่าเดือนนี้คือเดือนอะไรเนี่ยข้อสอบคนนี้เป็นเด็กป หนึ่ง ป สอง เองและถ้าหากว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม ก็ต้องมีกี่วันสามสิบเอ็ดวันถูกไหมถ้าลงท้ายด้วยคำว่ายน ก็ต้องมีกี่วัน สามสิบวันแต่ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าพันก็ต้องเป็นยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันเห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะครับเพราะถ้าหากว่าคุณครูเดาๆเนี่ยมันต้อง มันต้องกุมภาพันธ์แน่ๆเลยทำไมรู้ไหมลูก เพราะว่าถ้ามันมีเพียงแค่คำตอบเดียวมันก็คงหนีไม่พ้นต้องเป็นกุมภาพันธ์ เพราะถ้าหากว่าเป็นสามสิบเอ็ดวันเนี่ยมีตั้งหลายเดือนใช่ไหมครับ จะฟังหรือยัง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะใบเหลืองเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เอาพร้อมดูกระดานทุกคนครับลูก การดูก่อน สมมติคุณครูมีวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อย ถ้าหากว่าเป็นวันคี่คุณครูจะได้ตังค์อยู่สิบห้าบาท ถ้าเป็นวันคู่คุณครูจะได้ตังค์อยู่สิบบาท แปลว่าสองวันนี้คุณครูได้ตังค์กี่บาทแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าบาทเห็นด้วยไหม แสดงว่าสองวันนี้คุณครูได้ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม แปลว่าวันที่สามและวันที่สี่รวมกันก็ต้องเป็นกี่บาทอีกเหมือนกัน ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณครูลองเดาๆดูซิถ้าหากว่าวันสุดท้ายของเราเป็นยี่สิบเก้าและเลขสามสิบคุณครูก็ต้องได้ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นด้วยไหม อ่าเพราะฉะนั้นคุณครูถามว่ามีทั้งหมดอยู่กี่คู่ เลขหนึ่งถึงเลขสามสิบเนี่ยมีการแบ่งคาละสองคาละสองคาละสองใช่ไหมครับทายซิแบ่งได้กี่คู่ กี่คู่ลูกเอิร์ธ เอาเลขหนึ่งเลขสามสิบไงครับเลขหนึ่งถึงเลขสามสิบเนี่ยเรานับได้กี่คู่ก็คือต้องหารสองใช่ไหมครับ กี่คู่ลูก รู้ไหมรู้ไหม คำตอบก็คือมีทั้งหมดอยู่สิบห้าคู่ ทันนะครับสิบห้าคู่นะ เพราะฉะนั้นสิบห้าคู่ตรงนี้แต่ละคู่แต่ละคู่มีตังอยู่ยี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะเป็นตังกี่บาทก็ต้องเป็น ยี่สิบห้าไปคูณด้วยสิบห้านะครับตรงนี้คุณครูจะทำการคูณให้นักเรียนดูว่าเราคูณกันอย่างไรนะครับ ม่อน ดูกระดาน ดีๆเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ มาดูก่อน ดูการคูณคุณครูนะลูกดูตามคุณครูนะ ห้าคูณห้าเป็น ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า ทดสอง นะครับคุณครูเขียนสอบแบบนี้นะ ห้าคูณสองเป็น สิบ สิบบวกอีกสองเป็นสิบสองคุณครูเขียนอย่างนี้นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่ง หนึ่งคูณห้าเป็นเลขห้าเขียนตรงนี้ ครับหนึ่งคูณสองได้เลขสองเขียนตรงนี้รวมกันก็เป็นห้าอันนี้รวมเป็นเจ็ดอันนี้รวมเป็นสามแปลว่าเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ทำไหมลูก แปลว่าถ้าหากเดือนนี้มีสามสิบวัน ถ้าหากเดือนนี้ถ้านะ ถ้าหากเดือนนี้มีสามสิบวันจะต้องได้ตังค์อยู่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่เราได้ตังค์แค่สามร้อยหกสิบห้าบาทเองอะหายไปกี่บาทลูก
ก็ต้องเป็นเดือนกุมภาพันธ์
หายไปสิบบาท แปลว่าคงไม่ใช่วันที่มีสามสิบวันแน่ๆเลยมันต้องมีน้อยกว่านี้หนึ่งวันใช่ไหมครับเพราะน่าจะมีกี่วันนะ
กุมภาพันธ์
น่าจะมียี่สิบเก้าวันเพราะคำตอบเลยเดือน กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ
เย่ตอบถูกด้วยตอบถูกด้วย